สุขล้นสมุทรสงคราม สุขใจ สุขกาย สุขภาพดีจากชุมชน อี พี ห้า ไขข้อสงสัยร้านชำขายยาอะไรได้บ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงคราม หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่ายาอะไรบ้างที่ขายได้ในร้านชำและอะไรที่ขายไม่ได้ในร้านชำวันนี้เรามีคำตอบค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะไปหาพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ เพื่อรู้คำตอบเรื่องนี้กันตามมาเลย
ครับสวัสดีครับเภสัชกรนิชนนท์ชาเรานะครับเภสัชกรประจำกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามครับวันนี้มีอะไรให้ช่วยเหลือดีครับ
สวัสดีค่ะพี่คะพอดีหนูมีคำถามค่ะ แล้วก็หลายคนสงสัยว่ายาอะไรบ้างที่ขายได้ในร้านชำและยาอะไรบ้างที่ขายไม่ได้ในร้านชำ
ครับสำหรับประเด็นในเรื่องของยาที่ทุกคนสงสัยนะครับว่ายาไหนบ้างที่สามารถจำหน่ายในร้านชำได้หรือว่ายาไหนที่ไม่สามารถจำหน่ายได้นะครับยาแผนปัจจุบันนะครับที่สามารถจำหน่ายได้ในร้านชำนะครับจะสังเกตได้ง่ายจากสัญลักษณ์ที่อยู่บนผลิตภัณฑ์ยานะครับก็คือจะเป็นคำว่ายาสามัญประจำบ้านในกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวนั่นเองนะครับซึ่งจะสามารถสังเกตได้นะครับจากผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้านเหมือนกันนะครับตัวแอลกอฮอล์หรือแม้กระทั่งลูกอมตัวนี้นะครับก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้านแบบนี้ครับ จะเป็นยาลดไข้เด็กตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับที่เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับแล้วก็ที่เราคุ้นเคยนะครับยาลดไข้ผู้ใหญ่เนาะเช่นเดียวกันครับส่วนยาประเภทผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับก็จะสามารถสังเกตได้บนเครื่องหมายผลิตภัณฑ์เหมือนกันก็คือจะเขียนว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายทั่วไปนะครับในกรอบสีเขียวนะครับอย่างตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นยาแก้ไอขับเสมหะ
ซึ่งทุกคนสามารถสังเกตได้จากสัญลักษณ์แบบนี้เลย
เหนือจากเครื่องหมายทั้งสองประเภทแล้วนะครับที่ให้ทุกคนได้สังเกตว่ายาตัวไหนที่สามารถจำหน่ายในร้านชำได้นะครับวันนี้นะครับเราก็มีตัวอย่างของยานะครับมาบอกให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าแต่ละประเภทถ้าแบ่งตามกลุ่มโรคแล้วเนี่ยจะสามารถใช้ยาตัวไหนได้ที่จะจำหน่ายในร้านชำได้นะครับยากลุ่มแรกนะครับจะเป็นยาของแก้ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอนตาซินอีโนหรือว่าแอนตาซิลกลุ่มที่สองนะครับจะเป็นยากลุ่มแก้การท้องเสียก็คือพวกคาร์บอนแล้วก็เกลือแร่นั่นเองนะครับการปวดลดไข้นะครับก็จะเป็นตัวพาราเซตามอลที่เป็นชนิดเม็ดแล้วก็ชนิดน้ำนะครับกลุ่มยาระบายนะครับก็จะเป็นตัวมะขามแขกเองยาสวนทวารนะครับยากลุ่มแก้ไอขับเสมหะนะครับก็จะเป็นพวกยากลุ่มแก้ไอมะขามป้อมขอเน้นว่าจะต้องเป็นขวดละหกสิบมิลลิลิตรเท่านั้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับยังมียาพวกยาดมยาแก้วิงเวียนหน้ามืดคัดจมูกนะครับก็จะเป็นตัวแอมโมเนียหอมนะครับยาดมที่ทุกท่านอาจจะคุ้นชินกันนะครับแล้วก็มียาแก้เมารถเมาเรือนะครับแต่เน้นที่จะเป็นแผงพลาสติกหรือว่าอลูมิเนียมที่บรรจุสองเม็ดเท่านั้นนะครับ สำหรับโรคปากและก็โรคลำคอนะครับก็อาจจะเป็นยารักษาลิ้นเป็นฝ้าที่เราเรียกว่ายาม่วงนะครับแล้วก็มีเรื่องของยาอมบรรเทาอาการระคายเคืองคอนะครับพอไปที่ยากลุ่มยาตานะครับก็จะเป็นน้ำยาล้างตานะครับแล้วก็ยาบรรเทาการปวดกล้ามเนื้อแมลงกัดต่อยก็จะเป็นยาหม่องสุดท้ายนะครับยาที่เป็นกลุ่มยาใส่แผลแล้วก็ล้างแผลเนี่ยก็จะเป็นพวก เบตาดีนน้ำเกลือหรือว่าแอลกอฮอล์ครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มยาโรคผิวหนังนะครับก็คือพวกยารักษาหิดเหาแล้วก็ยาแก้แพ้คลาไมนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมสังเกตสัญลักษณ์ยาสามัญประจำบ้านนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่จำหน่ายได้ทั่วไปนะครับก่อนที่จะนำมาจำหน่ายที่ร้านชำนั่นเองครับสำหรับยาที่ไม่สามารถจำหน่ายในร้านชำได้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่จะแสดงให้ทุกท่านเห็นนะครับว่ายาตัวนี้เนี่ยไม่สามารถจำหน่ายได้ก็คือสัญลักษณ์คำว่ายาอันตรายนั่นเองอยู่ในกรอบสีแดงนั่นเองนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นยาปฏิชีวนะหรือว่ายาฆ่าเชื้อนะครับก็จะมีสัญลักษณ์เขียนว่ายาอันตรายเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นยาแก้ปวดลดไข้นะครับ ก็จะมีการระบุสัญลักษณ์ยาอันตรายครับ ยาแก้อาการปวดไมเกรนนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ครับแก้อักเสบก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ฉะนั้นนะครับสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ ก็ถ้าทุกท่านพบนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ซื้อจากร้านชำนะครับ แล้วก็ร้านชำก็ไม่สามารถจำหน่ายได้ครับสำหรับยากลุ่มนี้นะครับ ที่ไม่สามารถจำหน่ายในร้านชำได้นะครับ เนื่องจากว่ายากลุ่มนี้เนี่ยมีความเสี่ยงต่อสุขภาพเนี่ยสูงกว่ายาสามัญประจำบ้าน แล้วก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่จำหน่ายได้ทั่วไปนะครับ หากใช้ไม่ถูกต้องถูกขนาดหรือว่าถูกกับโรคนะครับ ก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายแล้วก็สุขภาพของผู้ป่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้ผู้ป่วยทุกคนนะครับ หากต้องการซื้อยาในกลุ่มนี้เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปนะครับ แล้วก็รับคำปรึกษาจากเภสัชกรก่อนใช้ยาทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็สุขภาพของทุกคนนั่นเองครับ สำหรับตัวอย่างยาที่ห้ามจำหน่ายในร้านชำนะครับ ก็จะสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆได้ดังนี้นะครับ ยากลุ่มปฏิชีวนะหรือว่ายาฆ่าเชื้อนะครับ ที่ทุกท่านเคยเห็นเนาะนะครับ แล้วก็จะเป็นยาแก้ปวด ยาลดอักเสบนะครับ ยาแก้ปวดหัวไมเกรนนะครับ ยาแก้หวัดนะครับ ยาหยุดถ่าย ยาถ่ายพยาธิ ยาหยอดตานะครับ แล้วก็ยาคุมกำเนิดนะครับ ซึ่งยาพวกนี้นะครับถือว่าเป็นยาอันตรายเนาะแต่เป็นยาหรือว่าเป็นยาควบคุมพิเศษนะครับ ที่ต้องจำหน่ายในร้านยาเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจำหน่ายในร้านชำได้
ยาที่ขายได้ในร้านชำสังเกตจากสัญลักษณ์ยาสามัญประจำบ้านกรอบสีเขียว
ส่วนยาที่ห้ามขายในร้านชำจะมีสัญลักษณ์ยาอันตรายกรอบสีแดง
ค่ะแล้วถ้าร้านชำฝ่าฝืนนำยาอันตรายเหล่านี้ไปขายจะโดนบทลงโทษอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ครับแน่นอนว่าผิดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าร้านชำเนาะนำยาที่ไม่สามารถจำหน่ายได้นะครับ มาจำหน่ายในร้านชำเนี่ยก็จะถือว่าผิดมาตรา สิบสอง นะครับ ซึ่งมาตรา สิบสอง ตามพระราชบัญญัติยาปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยกำหนดว่าห้ามมิให้ผู้ใดผลิตขายหรือนำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งยาแผนปัจจุบันนะครับ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากผู้อนุญาต หากผู้ใดกระทำผิดตามมาตรา สิบสอง นะครับ ก็ต้องไปดูบทกำหนดโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ที่กำหนดว่าผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรา สิบสอง เนี่ยจะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีนะครับ และปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ดังนั้นนะครับจึงขอความร่วมมือนะครับผู้ประกอบการร้านชำทุกท่านนะครับเลือกขายเฉพาะยาสามัญประจำบ้านหรือผลิตภัณฑ์สมุนไพรขายทั่วไปนะครับหลีกเลี่ยงการขายยาอันตรายหรือว่ายาที่ไม่สามารถจำหน่ายได้ในร้านชำนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค และด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามครับ
สำหรับใครที่มีข้อสงสัยสามารถทักเข้ามาในเพจนี้ได้เลย
อำนวยการผลิตโดย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงคราม